สวัสดีครับก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับ วันศุกร์ที่2พฤษภานะครับรางวัลที่1เนี่ยหวยออก123388นะครับเป็นเลขเบิ้ลตรงกลางและ เลขท้าย นะครับในส่วนเลข ท้าย2ตัวล่างนะครับออก06นะครับก็คือตรงนี้ คือในหมวดของหมวด0ของผมนะครับจะมี03 06 08นะครับไอ้ส่วนเลขที่เน้นก็ไปออกตำแหน่งอื่นซะอย่าง1อย่างเงี้ยนะฮะไปออกตรงนี้ซะเยอะเลยนะครับไปออกข้างหน้าตรงนี้1 116 167ซะหมดเลยส่วน6ก็ ยังคงออกเยอะเหมือนเดิมนะครับออกตรงตำแหน่ง06แล้วก็116 662 826และ167นะฮะ6มาถึง5ตำแหน่งนะครับ6ก็คือตรงนี้ในส่วนเลขซึ่งผมเคยบอกแล้วว่าถ้า ชอบเลขชุดนี้ก็นำมาเล่น เป็นเลข คู่หรือเลขเดี่ยวก็ได้นะครับหรือจะเล่นตามชุดเลขตรงเลขตรงนี้คือนำเลขตรงนี้มาพิจารณาร่วมกับเลขกลุ่มนี้เช่น5606อะไรประมาณแบบนี้นะครับก็เคยแจ้งไปแล้วหรือ6886นะครับหรือลอตเตอรี่นะครับอันนี้คือมุมดาว ในส่วนของโหราศาสตร์ไทยก็ใช้ได้เสมอนะครับท่านที่เข้ามาดูใหม่ๆก็ ให้ดูตรงนี้เป็นหลักส่วนตรงนี้เป็นเลขเด่นวันเด่นเวลานะครับก็เลขเด่นวันเด่นเวลาก็จะ มาออกในส่วนตรงนี้ออกข้างบนนะครับก็คือตรงหมายเลข8ออกเบิ้ลไปเลย นะครับก็ ทุกส่วน ทุกมุมดาวมีผลหมดนะครับแต่ว่าเลขตรงนี้ผมคัดมาให้แล้วก็ บางท่านก็ นำมาเสี่ยงโชคหมดบางท่านก็นำมาทีละตัวนะครับท่านที่ชอบเลขเดี่ยวๆไปก็น่าจะถูกนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกในชุด ในกลุ่มเลข0นะครับเช่นเลข03แล้วก็0608ก็จะมาออก06แบบตรงๆนะครับข้างล่างตรงนี้ก็ ขอให้ทุกท่านติดตามต่อไปแล้วก็ดูแนวต่อไปนะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับช่วยกันคอมเมนต์เพื่อเพิ่มค่า CPM ในการดูนะครับเดี๋ยวมาพยากรณ์กันต่อในงวดของ วันที่ 16 พฤษภานะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวมาพยากรณ์กันต่อนะครับในหวยวันที่ 16 พฤษภาเนี่ยก็ยังคงเป็น วันศุกร์เช่นเดิมนะครับเลขเด่นวันเด่นเวลาก็ยังให้เป็น 35 และ 48 นะครับส่วนเลขในโซนนี้เซตนี้นะครับผมก็ยังคงที่จะ ให้เป็นเลขความโดดเด่นเนี่ยเป็น คือ168นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะวงเล็บไว้ก็คือหมายเลข9อีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้คือจะให้เผื่อหมายเลข9ไว้นะครับ ก็ยังคง ให้เป็นเลข1เลข6เลข8เหมือนเดิมนะครับก็ตัวที่น่าสนใจก็คือเนี่ย8เนี่ยเพิ่งย้ายมานะครับ8ย้ายมา1ก็ลงจากมหาอุดละนะครับส่วนนี่6ก็ยังเป็นมหาอุดเหมือนเดิม6นี่มาเยอะ2งวดละนะครับ งวดช่วงกลางเดือนเมษาแล้ววันที่2พฤษภา นะครับส่วนวันที่16พฤษภาเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ตามมุมดาวดังนี้นะครับ ในชุดแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ชุดที่น่าเลขที่น่าสนใจนะคือผมจะให้เป็นเลข เลขชุดนี้48นะครับอันนี้เป็นชุดของชุด4นะครับก็48ก็จะมี4 45 49 42 47นะครับ45 49 42แล้วก็47อันนี้คือชุดของชุดหมายเลข4นะครับส่วนในอีกชุดหนึ่งชุดของหมายเลข5นี่ก็จะให้เป็นชุดหมายเลข58ถ้าใครชอบชุด58ชุด5ก็ให้เลข5เป็นตัวนำแล้วกันก็จะมี59 52 57นะครับ ก็จะมี ตามนี้นะครับส่วนในชุดของชุด9นะครับก็จะให้เป็น98ไปนะครับ เป็นตัวเด่นในชุดของชุด9ก็จะมีเหลือแล้วก็ตัวรองมาคือที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งก็คือตัว92นะครับก็นี้ก็ให้2ด้วยแล้วกันนะครับ ส่วน97ก็ ไม่ได้เน้นนะครับเน้นไม่เน้นก็อาจจะมาได้แต่ว่า ผมจะยืนชุดนี้เป็นชุดหลัก นะครับถ้ามีตัวไหนติดเข้ามาเราก็ดูไว้ถ้าหากว่าชอบนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยชอบไม่เหมือนกันนะครับ ในเซตของหมายเลข2เนี่ยก็คงจะต้องให้เซตของเลขชุดของ28 28นะครับ28เป็นตัวเด่นตรงนี้นะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะมี27แล้วก็ชุดอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของชุดของเลข ตัวชุด7887นะครับหากชอบก็ดูเผื่อไว้ นะครับในหมวดเลขอีกหนึ่งหมวดเนี่ยจะเป็นหมวดของหมายเลข1ก็จะมีเลข10ผมก็ไม่ได้เน้นไว้นะ1 0 1 1 3 1 6นะครับ1 3 1 6 1 6 6ก็ยังอยู่ในชุดนี้ถ้าชอบหมวด1ก็อาจจะเลือกเลขที่มันความเกี่ยวดองกันเช่น16อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าชอบชุด2ก็จะมีชุด2 2 8อย่างนี้นะครับ แล้วก็เลขอีก1หมวดก็จะเลขของหมวด0นี่ก็จะเป็นมี03แล้วก็06 06นี่ออกไปแล้วนะครับ ก็ทำเผื่อไว้ให้นะครับเลขมันออกแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะออกอีก ในส่วนหมวดตรงนี้นะครับตรงหมวดของหมวด3เนี่ยมีแค่นี้มี3663เองนะครับใน วันศุกร์ที่16พฤษภาเนี่ยก็มีเลข มาประมาณนี้นะครับแต่ว่าผมยังคงให้ความสำคัญกับ ดาวที่มึงเพิ่งย้ายเข้าก็คือหมายเลข8ถ้าชอบ8นะครับแต่8ก็ ที่งวดที่ผ่านมาก็ออก88ไปละแต่ว่าสามารถที่จะ เวลาเลือกซื้อรางวัลเนี่ยก็ให้มีติดเลข8ไว้ก็ได้หรือจะติดเลข1ไว้ก็ได้ก็แล้วแต่ชอบนะครับแต่เลขที่จะเน้นนี่ก็เน้นตามในโซนของ ตรงนี้นะครับถ้ามี1ก็ท่านชอบเลข1ก็อาจจะเลขเป็น อาจจะมีอย่างนี้16 16 18 19ก็ยังนำมาคั่วเลขได้16นะครับ18 19วนได้เพราะว่าเรานำตำแหน่งที่ มีความมั่นคงแล้วก็ด้วย มุมมองของตำแหน่งมหาอุดแล้วก็ธาตุอะไรประมาณนี้เพราะว่า8เนี่ยในงวดนี้หมายเลข8เนี่ยเพิ่งย้ายมาเป็นดาวเกษตรในเรือนราศีกุมนะครับ ก็ลองดูไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อลอตเตอรี่ แล้วก็3ตัวรัฐบาลนะครับในส่วนของสถิติของวันศุกร์ก็เดี๋ยวคงจะต้อง เพิ่มไปให้เหมือนเดิมแล้วก็ลองดูการเพิ่มแล้วกันนะก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับช่วยกัน กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เพื่อให้เพิ่มค่า CPM ในการดูนะครับท่านที่เข้าดูใหม่ๆนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในทางแล้วก็เป็นอีกงวดหนึ่งซึ่งผมทำไว้ในชุด0เนี่ย ในชุดของ03 06 08ก็จะมาออก06ตามคลิปซึ่งกล่าวไว้ก่อนหน้านี้นะฮะก็ขอให้ ท่านที่ติดตามเนี่ยโชคดีนะครับท่านที่ชอบเล่นเดี่ยวก็สามารถนำไปเล่นได้นะครับก็หวังว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการเลือกซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับวันนี้ก็มา แนะนำกันประมาณนี้นะครับสวัสดีครับขอให้ทุกคนโชคดี